นะโมเม พุทธเตชะสารัตนัตยธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีลคากาสมุทาภูตุงคังคาจะสพรัมบาชัยยาปสิทธิภวันตุเต ชัยยาชัยยาธรานิธรานิอุตติอุตตินาทินาทิชัยยาชัยยาคาคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนนาเมรุราตพลนราชีชัยยาชัยยาคัมพีละสมพีนาเคนธานาคีปีศาจภูตการีชัยยาชัยยาตนนิมิตาโรคีชัยยาชัยยาสิงคีสุธาธานามุขชาชัยยาชัยยาวารุณนาโมคาสาตาชัยยาชัยยาจำปาทินาคากุราคันโทชัยยาชัยยาคัญชคนนาตุรงสุกราภูทรงเสีย เพียงคาทิปาชัยยาชัยยาวารุณนาโมคาสยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณณสุทิโน ราดีชัยยาชัยยาสุขาสุขาชีวิชัยยาชัยยาธราณีตาเรสทาสุชัยยาชัยยาชัยยาธราณีสันตินสัทธาชัยยาชัยยามังกลาดรัญญาภวาเคชัยยาชัยยาวารุณนายาเคชัยยาชัยยารากาเสสุราภูชเตชาชัยยาชัยยาพรหมเมนทกานาชัยยาชัยยาราชาทิลาสาชัยชัยยาชัยยาปัตตวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยาชัยยามเหสุโรหาโรหารินเทวาชัยยาชัยยาพรหมาสุราโคชัยยาชัยยานาโควิรุณหโก วิรูปะโค จันทิมาราวินโทเจเวนะเตยโยจะกุเวโรวารุณโนปิจา คิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรตตราตโก อัทารสมหาเทวาสิติตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสาภาชัยยาลาโมภวันตุเตชัยยธรรมโมจะสังโฆจะดัสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสทิภวันตุเต เตนะพุทธเตเชนะโหนตุเต ชัยมังกาลังชัยโย ปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมารัสสะจปาปิมาโตปาราชโย โคสยัมโพ ทิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปาราชโยโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปาราชโยโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานานาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสรามมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยาโมเลสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหยชยานสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปัตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอังคปัตโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตัเทปทาคิเนเตอัทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอโรคาสุขิตาโหตสาสะเพหิยาเตปิสุนันโตพนโตเยเทวัตสมิงทาเนอติกตาทิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสันตานังราคันตุจินนาสาสนังยากาจิปัตตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนราธายุตตการเรปวัตสันตุวัตสังวัตสาวลาการโรคาจุปัตตวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตติสุขังอรหันตุยะถารัง